ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเพียวในเกม DouluoDalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มากับการรีวิวกิจกรรมอีกเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมวิถีกระบี่ฟังจิตใจนั่นเองนะคะ หรือกิจกรรมสกินปู่กระบี่นั่นเองนะคะ โดยเซิร์ฟเวอร์ของเพียวนะคะ จะเริ่มที่วันที่ 21 เดือนมกราคมนะคะ เวลาตี 5นั่นเองนะคะ จนกระทั่งนะคะ ถึงวันที่ 31 มกราคมเวลาตี 4:59 นั่นเองนะคะ ก็เพื่อนๆก็จะสรรดูแลกันไปนะคะ กับเรื่องเวลาเนาะ โอเค ช่วงเวลานี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลา ของวันตรุษจีนนั่นเองนะคะ ก็ซินเจียอยู่อีซินี่หัวใช้ทุกคนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า กิจกรรม ครั้งนี้นะคะ จะมีอะไรมาให้เราร่วมสนุกกันบ้าง ไปดูกันเลยจ้า อย่างแรกเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็จะมาดูกันที่ กิจกรรมจับจ่ายใช้สอยของเรากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของกิจกรรมจับจ่ายใช้สอยของเรานั่นเองนะ เราก็เข้ามาดูกันเลยเนาะ ก็จะมีแพ็คต่างๆดังต่อไปนี้เลยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ กับแพ็คเพชรแล้วก็แพ็คเติมเงินนั่นเองนะคะ ก็มาดูกันก่อนเลยนะคะ กับ แพ็ค เติมเงินกันก่อนเนาะ กับแพ็คแรกค่ะ รางวัลประลองกระบี่ 7 วันนั่นเองนะคะ มูลค่า 219 บาทนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับไปเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็จะมี 1 เลยนะคะ บัตรสิทธิ์ refresh ต่อสู้ในกระบี่ถามจิตนั่นเองนะคะ ก็เอาไว้ refresh การต่อสู้ของการตีบอสนั่นเองนะ แล้วก็ได้ถุงนะคะ สามารถรับไอเทมเหล่านี้ได้นะคะ7 วันนะคะ โดยรับได้วันละ1ครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนั่นเองนะคะ ซึ่งจะสามารถรับได้ในระยะเวลากิจกรรมเท่านั้นเลยนะคะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะ กับเหรียญยอดเขาหรือเหรียญกิจกรรมในครั้งนี้นั่นเองนะคะ 50 เหรียญนะคะ บัตรปลุกพลังวิญญาณ 2 ใบนะคะ เพชร 85 เพชรนะคะ ลูกแก้วชีพจรนิรันดร์นะคะ 10 ลูกนะคะ ลูกแก้วยานสัตว์บุษราคำอีก 10 ลูกด้วยกันนะคะ ก็สามารถรับได้นะคะ เหล่านี้เลยนะ ทุกวันนะคะ วันละ1ครั้งตลอดระยะเวลา 7 วันนะ ถัดมาค่ะกับแพ็คเพชรกันบ้างนะคะ กับแพ็คเพชรแพ็คแรกค่ะ รางวัลประลองล้ำค่า1นั่นเองนะคะ มูลค่า 188 เพชรนั่นเองนะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะ 1 ตัววิญญาจารย์นะคะ 50 เหรียญยอดเขานะคะ 1ตรา อสุรานะคะ แล้วก็10กล่องสมุนไพรนั่นเองนะ สามารถซื้อได้4ครั้งเลยนะ อันนี้ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นรายวันเหมือนกันเนาะ ถัดมากันที่รางวัลกระบี่พรีเมียม1นั่นเองนะคะ มูลค่า376เพชรนั่นเองนะ ก็จะได้รับไปนะคะกับ2ตัวกิจกรรมนะคะ60เหรียญยอดเขานะคะ2ตาอสุรานะคะ แล้วก็20กล่องสมุนไพรนั่นเองนะ ก็สามารถซื้อได้4ครั้ง น่าจะเป็นรายวันเหมือนกันนะคะ แพ็คก็จะรีทุกๆตี 5นะคะ โอเค ในส่วนของแพ็คของปู่กระบี่ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแพ็คของกิจกรรมนี้นั่นเองนะ เพื่อนๆอาจจะสับสนนะคะ เพื่อนๆในเซิร์ฟเวอร์อาจจะสับสนว่ามีแพ็คกิจกรรมอื่นมาด้วยนะคะ ก็อันนั้นจะเป็นในส่วนของน่าจะเป็นวันตรุษจีนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวส่วนนั้นนะคะ กิจกรรมส่วนนั้นนะ เดี๋ยวรอ ในส่วนของกิจกรรมตรุษจีนเข้าก่อนเนาะ แล้วเพียวก็จะไปรีวิวให้ฟังนั่นเองนะ โอเค เรามาต่อกันที่นะคะ กิจกรรมถามกระบี่กันต่อเลยนะคะ กับ ฟังจิตถามกระบี่นั่นเองนะคะ กดเข้าไปกันเลย ตัวนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็มีให้เรา เริ่มต้นก่อนที่กิจกรรมจะเปิด 3 วันเลยนะคะ นั่นก็คือเนื้อเรื่องนั่นเองนะคะ ในส่วนของปู่กระบี่นั่นเองนะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ขั้นนะคะ ก็จะมีขั้นทั่วไป ขั้นยากเย็น แล้วก็ขั้นมหานรกนะคะ ซึ่ง รางวัลที่ผ่านด่านครั้งแรกนะคะ ก็จะสูงไปตาม ลำดับขั้นความยากนั่นเองนะคะ ก็จะมีด้วยกันนะคะ ทั้งหมด7วันอีกเช่นเคยนะคะ ตามกิจกรรมเลยเนาะ ก็มี7วันนะคะ ก็ไล่ไปเลยนั่นเองเนาะ โอเค ถัดมาค่ะในส่วนของเทพกระบี่ฝึกฝนนั่นเองนะ ก็จะเป็นกิจกรรมตีบอสค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็กิจกรรมนะ ก็จะเป็นน่าจะเป็น2วันต่อ1ครั้งนะคะ กับบอสนะ ตัวนี้เราก็จะไปตีบอสนะคะ เพื่อเก็บ คะแนนสะสมนั่นเองนะคะ ในแต่ละวันนะ ซึ่งสิทธิ์ในการได้รับนะคะ ของรางวัลครั้งแรกนะ ก็จะอยู่ที่3ครั้งนะคะ ต่อวันนั่นเองนะ ก็จะได้รับ น่าจะเป็นเหรียญเนาะ น่าจะเป็นเหรียญเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างล่างเนี่ยนะคะ แต้มสะสมเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างเนาะ 3ครั้งต่อวันที่ว่านี้นะคะ ก็คือเป็นการ นับเอา แต้มนะคะ ที่ดีที่สุดของเราไปคำนวณนั่นเองนะ แต่ว่าก็คือเราลงเกิน3ครั้งได้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้รับของรางวัลนั่นเองนะ โอเค เราก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ กับแต้ม สุดขีดสะสมนั่นเองนะคะ กับ100แต้มแรกนะคะ ก็ได้รับไปเลยนะคะ ลูกแก้วชีพจรจักรวาล20ลูกค่ะ200แต้มนะคะ ได้รับไปเลยนะคะ200เพชรนั่นเอง300แต้มค่ะ ได้บัตรสุ่มวิญญาจารย์ ASR นั่นเองนะคะ ก็จะมีวิญญาจารย์ดังนี้เลยนะคะ ขออนุญาตไปไวๆเลยแล้วกันนะ400แต้มนะคะ ก็จะอยู่ที่วงแหวนจำลอง 50,000 ปีนั่นเองนะคะ ก็สามารถ เลือกได้เลยนั่นเองนะคะ ถัดมากันที่500แต้มค่ะ ก็ได้รับไปเลยนะคะ กับเพชรอีก250เพชรค่ะ 625 แต้มนะคะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะ 40 ลูกแก้วชีพจรจักรวาลนั่นเอง 750 แต้มค่ะ ก็ได้รับไปเลยนะคะ 20 จิ๊กซอว์สีทองนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะก็จะเป็นการสะสมอันดับนั่นเองนะคะ วันนี้ใครลงไปบ้างแล้วเราก็มาดูกันนะ สามารถเลือกดูได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของรางวัลอันดับนั่นเองนะคะ รางวัลอันดับนะ กับอันดับ1นะคะ ก็จะได้ไปเลยนะกรอบถามกระบี่อันแสนสวยงามเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ 1,000 เหรียญยอดเขานั่นเองนะคะ แล้วก็1กล่องนะคะ เลือกแก่นวิญญาณนั่นเองนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ระหว่าง แก่นแสนปี 6 อัน หรือจะเอาแก่น200,000 ปี 3 อันนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังได้ส่วนของกล่องเลือกหินเหล็กกล้านะคะ สามารถเลือกได้ระหว่างจิ๊กซอว์นะคะ แล้วก็เหล็กกล้านั่นเองนะ ไปตีบวกกัน เนาะ ถัดมากันที่อันดับที่2นะคะ ก็จะได้กรอบไปเหมือนกันค่ะ ได้กล่องเลือกเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าแก่นวิญญาณกว้างเนี่ยนะคะ แสนปีก็จะได้แค่ 5 ชิ้นนะคะ เหรียญนะคะก็จะได้ 900 เหรียญนะคะ แล้วก็จะได้เหล็กกล้าไปเหมือนกันนะ แต่จำนวนนะคะก็จะลดหลั่นลงมาเนาะตาม อันดับนะคะ ถัดมากันที่อันดับ3ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะได้แก่นวิญญาณกว้างไป4 อันนะคะ ส่วนแก่นวิญญาณผีทุ่งใต้ก็จะได้ไปแค่2 อันนั่นเองนะคะ อันนี้เหรียญก็จะได้ 800 เหรียญนะคะ ส่วนเหล็กกล้าแล้วก็จิ๊กซอว์นะคะ ก็จะได้ตามนี้เลยนั่นเองนะ ถัดมากันที่อันดับด้านข้างนะคะ ความแตกต่างนะ จะเริ่มไปแตกต่างกันที่จำนวนของนะคะ ที่อยู่ข้างในแล้วนะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาอันดับ6ถึงอันดับ10ค่ะ ตัวนี้ก็จะต่างลงไปอีกนะ แต่กล่องก็ยังได้เหมือนกันนะ ถัดมากันที่ 11ถึง50นะคะ ก็จะได้แค่อย่างละ1อันเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้แค่ข้างในแค่1อันเท่านั้นเองนะคะ สำหรับอันดับที่ 51ถึง100นะคะ จะเปลี่ยนจากกล่องเลือกแก่นนะคะ เป็นเจ้านี่แทนนะคะ แพ็คเลือกกระดูกนอกนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะลดหลั่นตามกันลงมาเลยนะคะ กับอันดับการตีบอสนั่นเองเนาะ อันนี้เพื่อนๆก็ ทำคะแนนให้ได้มากที่สุดก็แล้วกันนะคะ ขอเอาใจช่วยไว้ตรงนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ เส้นทางถามกระบี่เนาะ ตัวนี้นะคะก็น่าจะเป็นในส่วนของนะคะ กิจกรรมที่จะไต่บันไดขึ้นไปนะคะ เป็นการไต่หอเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเหรียญนะคะ เหรียญจากยอดเขานั่นเองนะคะ มาเปิดในตู้นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกิจกรรมคร่าวๆนะคะ ที่ถามกระบี่มีให้เรานะคะ ทั้ง3กิจกรรมนั่นเองนะ โอเค เราไปดูกันที่ หัวใจหลักนะคะ ของกิจกรรมนี้กันเลยนะคะ กับทิศทางคมกระบี่นั่นเองนะคะ ทิศทางคมกระบี่นะคะ ก็จะเป็นตู้หมุนอีกเช่นเคยนะคะ แต่ในตู้หมุนครั้งนี้นะคะ ก็มีของให้เรา ที่น่าสนใจให้เรามากมายเลยนะคะ เนาะ แต่โดยคีย์หลักนะคะของเจ้านี่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยนะคะ skin นะคะของปู่กระบี่นั่นเองนะคะ สมัยหนุ่มๆนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ skin นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่ากระบี่ย่ำบทเพลงนั่นเองนะคะ ดูความงดงามของกระบี่ย่ำบทเพลงนี่สิ ปู่กระบี่ดูหล่อขึ้นมาเลยนะ ดูหนุ่มขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะ แล้วก็ ลายผ้านะคะ ก็จะเป็นลายเมฆนั่นเองเนาะ ลายเมฆออกเป็นลายน้ำน้ำนั่นเอง โอเค เราก็มาดูกันนะ ภาพ 2D ยังเป็นภาพที่ ถูกใจเพียวเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นภาพที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะ โอเค กับรางวัลใหญ่รางวัลนี้รางวัลหนึ่งแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกรางวัลหนึ่งนั่นเองนะ กับ แพ็คเลือกกระดูกใบหน้าถามกระบี่นั่นเองนะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกที่จะเอากระดูกใบหน้าจักรวาลควบคุมนี้ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาเลือกใบหน้าส่วนนอก3ดาวก็ได้นะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้เลยนะ มีทั้งหมด3กล่องด้วยกันนะคะ ตัวนี้เลยนะ ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมหนึ่งที่มาชดเชยในส่วนที่เราขาดไปได้เลยนะ โอเค สำหรับ skin ปู่กระบี่นะคะ ก็จะมีการันตีอยู่ที่ 89 ครั้งนั่นเองนะคะ ซึ่งสุ่มครั้งละ 50 นั่นเองนะคะ 50 เหรียญยอดเขานั่นเองเนาะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีรางวัลนะคะ สิทธิ์สุ่มจับรวมอีกนะคะ กับ 10 ครั้งนะคะ ก็จะได้ไปนะคะ 5 ตั๋วสุ่มวิญญาจารย์นั่นเองนะคะ 30 ครั้งค่ะ ได้กับลูก50 ลูกแก้วชีพจรนิรันดร์นั่นเองนะคะ 60 ครั้งค่ะ ได้กล่องเลือกวงแหวน 50,000 ปีนั่นเองนะคะ กับวงแหวน 5 วงแหวน 6 นั่นเองเนาะ ถัดมากันที่ 80 ครั้งค่ะ ก็จะได้ไปเลยนะคะ กับ 30 ลูกแก้วชีพจรจักรวาลนั่นเองนะ กับ 100 ครั้งค่ะ ได้แพ็คเลือก กระดูกถามกระบี่อีกนั่นเองนะ แต่ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแพ็คที่สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ ว่าเราจะเลือกกระดูกใบหน้าส่วนควบคุม หรือว่าเราจะเลือกในส่วนของกระดูกใบหน้าส่วนนอกนะคะ 3 ดาว หรือเราจะเลือกกระดูกลำตัว 1 ดาวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะของกิจกรรมถามกระบี่นั่นเองนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ชอบการรีวิวกิจกรรมในครั้งนี้ของเพียวนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพียวด้วยนะคะอ้อและที่สำคัญนะคะ ลองดูนะคะว่ากิจกรรมถามกระบี่เนี่ยทับในส่วนของอะไรกันบ้างนะ เพราะว่าในส่วนนี้นะคะก็จะมีในส่วนของนี่เลยนะคะ ช่วงเวลาแห่ง ความต้องสะสมการใช้ตั๋วที่ต้องสะสมมานะคะ ก็จะมีในส่วนของช่วงกิจกรรมถามกระบี่ปลุกวิญญาจารย์200 ครั้งนะคะ ได้รับไปเลยนะกับแก่น 200,000 ปี เนี่ยเพียวจะปิดคลิปแล้วนะ แต่เพียววนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โอเค กับแก่น 200,000 ปีนะคะ อันนี้นะคะถามกระบี่1ครั้งจะได้ EXP ไปนะคะ ท้าฝึกฝนกระบี่1ครั้งได้30 EXP นะ ตัวนี้นะ เป็นตัวที่แบบ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีตั๋วที่สะสมกันมานานนะ ก็เหมาะสมที่จะเอามาเปิดในช่วงนี้ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่ากิจกรรมของตู้ SP 6 ปีกที่มีข่าวแว่วๆออกมาเนี่ยนะคะ ก็กำลังจะมาอีกเช่นกันนะ เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูแล้วกันเนาะว่าแบบไหนจะคุ้มกว่ากันนะคะ โอเคค่ะ ก็จบลงไปจริงๆแล้วนะคะ กับ การรีวิวกิจกรรมถามกระบี่ในครั้งนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพียวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า เจอกันกิจกรรมหน้าค่ะ